โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดี ทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็จะมา ตีม้านะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ ก็จะมาตีม้าให้ดูเนาะ ก็ห่างหายไปนานเลยนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปเลยเนาะ ก็ ทำคลิปสั้นๆ ตีม้าสักนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวขอ buff ก่อน เราจะมาดูกันว่านักฆ่าเวล307เนี่ย จะ สามารถ ตีม้าแบบ one shot ได้หรือเปล่านะ ก็โอเค เดี๋ยวก็รอม้าเกิดเลยแล้วกันเนาะ ม้าไม่เกิดอะ buff ไม่หมดลืมไป ยัง buff ไม่หมด โอเค ก็จะมาดูกันนะครับ โอเค เอาโหม้าไม่เกิด เศร้าเลย ต้องย้ำก่อนนะครับว่าเวล status เสริมมาอยู่ที่ของผมอะ อยู่ที่ประมาณ 70-80 ทุกช่องนะครับ เวล status เสริมของผมอะนะ ก็จะเป็น ประมาณนั้นเนาะ โอเค damage ก็อยู่ที่ประมาณ 910,000 ครับ ก็สามารถ one shot มาได้ทีเดียวนะครับ แต่ถ้าติด stun ก็จะอยู่ที่ประมาณ10วิทุยอยู่ที่ประมาณ1ล้านนะครับ 10 ล้านก็เวอร์ไป โอเค ก็ damage อยู่ที่ประมาณ 900,000เออใช่ 900,000 เนาะ จะตีนั่นเดี๋ยวตีให้ดูอีก 3-4 ตัวก็พอนะ เพราะว่าจะบอกนะทำคลิปสั้นๆเนาะ เวลชิวๆนะ ถ้าอยากดู ของใช้อะไรก็หินสีอะไรก็ ลองคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ อยากดูของใช้หินสีหรือพวกอาวุธแหวนอะไรพวกนี้ว่า ผมใช้อะไรก็ คอมเมนต์มาได้บวกหนึ่งมาบวกหนึ่งมาใต้คลิปเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูโอเคปะ คือต้องย้ำก่อนนะเวล status เสริมของผมเนี่ยเวลแค่80 70 กว่าๆเองนะ ผมจะไปเปลี่ยนเรื่องด้านหินสีมากกว่าเนาะอันนี้ขอพูดหน่อยนึงแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยว ตีให้ดูอีก2ตัวพอละ โอ้ไม่ติด โอเค อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย